ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีประกาศฉบับที่เจ็ดแล้วนะคะเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมบริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม
ส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภามีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่อ่าวตังเกียและขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งนะครับบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับจากนั้นมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยต่อไป ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานของภาครัฐอย่างใกล้ชิด